ความสว่างกระจ่างใสตัวนี้พี่น้องได้อย่างแน่นอนนะครับ
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
จัดการเลย
จะหนีไปไหน
อันนี้จากนะ
จะหนีไปไหน
ตัวนี้เกิดมาก่อนนาริตะนะคลอดก่อนนาริตะ
จัดการจัดการเลยจัดการเลยจัดการ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักสุขุสุขคนนะครับผมพบกับบ่าวนอนนา ชาแนล มื้อนี้ค่ำมืดจังหน่อยครับมื้อนี้เขามาหาบอสนะครับเนาะ มาเอาของมาแจกโชคกับ เอฟ ซี นะครับเนาะ เบิ่งมื้อนี้สิพ้อบอสใหญ่บ่าวนอนนาบ่เนาะ บอสนาริตะนะครับผมเบิ่งสิได้ยอกันอีกบ่พี่น้องไปติดตามเดี๋ยวขึ้นไปทั้งบ้านเลยครับพี่น้อง ว่าเขาสิไปแจกโชคยังแล้วก็พ้อบอสใหญ่บ่ครับไป ทั้งบ้าน ขึ้นมาบนบ้านนะครับตอนนี้ก็ มาร์คนาริตะนะครับผม นี่พี่น้อง ขึ้นไปหาบอสนาริตะเบิ่งสิพ่อบ่ นาริตะ เป็นอย่างเนื้อป่านนี่
เออ
จะมาจุก
อุ้ย
แม้เนี่ยในคุณ
ทำอะไรเมื่อกี้นี่เอา
หาตี หาตีตะคน
เอาไหมเอาไหม
ยี่วัน
ยกเพื่อยกเพื่อ
แรงมันก็ตีนะ
ยกเพื่อ
หาตีตะคน
ยกเพื่อใครเนี่ย
เออ
ใครชื่ออะไร ใครเนี่ย
เออเอา ใช่ เออ
ตุตะ
เอาแค่นายยังมัน
มี บีบบีบจมูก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 
เราบ้านเขาดาว เหลือรางวัลทองห้ารางวัลแล้วก็บ้านหนึ่งหลังเด้อ
จัดการ จัดการ
เหลือบ้านหนึ่งหลังกับล็อกดาวน์ส่วนล็อกดาวน์หนึ่งหลังแล้วก็ทองห้ารางวัล
จัดการ จัดการเลย จัดการเลย
ลุ้นกันอีกต่อไป
เอเล่เหรอนอนเหรอ
ต่อไปจากปากคำคนแรกเลยเด้อ
นอนเหรอฮึฮึ
ได้จ้านางรอบที่ใดแบบว่า
นอนเหรอ อุ้ย
มันจำเป็นบ้านที่ดีคอยซื้อได้แต่คือคอยเป็นใดคอยเป็นบุญ
ของใครอ่ะ ใคร ใคร
บ้านนอกดาว
เอ๊ะอ่ะมัมมัมเหรอ
เราบ้านก็ได้น้องเมียนจ้าเราบ้านก็ได้จ้า
เอ๊ะ เอ๊ะ มัมมัมเหรอ เฮ้ยมัมมัมให้มัม
รอดเรากา
มัมนม อุ้ยเหมียวเหรอ ไอ้เหมียวชื่ออะไรเหมียวชื่ออะไร
ดีใจกับคนที่มีโชคด้วยจ้าวิธีการใช้นะใครที่ได้รางวัลจะบอกก่อน
หู เหมียวชื่ออะไร เหมียว
มาร์คทิ้งไว้นะครับผม
อ่ะถือนี่ถือนี่ถือนี่
คำมานี่มาร์คทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงทิ้งไว้แล้วก็ล้างออกนะครับผมใช้ประมาณสามถึงสี่ครั้งบอกเลยว่าหน้าคุณมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับผมในเรื่องของความสว่างกระจ่างใสตัวนี้พี่น้อง
ถือนี่ ถือนี่
จะหนีไปไหน
ได้อย่างแน่นอนนะครับ
จะหนีไปไหน
จัดการเลย
จะหนีไปไหน
อันนี้จากนะ
จะหนีไปไหน
ตัวนี้เกิดมาก่อนนาริตะนะคลอดก่อน
จัดการจัดการเลยจัดการเลยจัดการ จัดการจัดการเอ๊ะ
เขาประทานต้องผิดเลย
จัดการเอ๊ จัดการเอ๊จัดการเอ๊เลย เอ๊ทำอะไร
น้ำตาลเราสับถ่ายเสียลูก
เอ๊ทำอะไร เอ๊ทำอะไร เร็วเร็วเร็ว เอ๊ะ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 ไปแล้วเอ๊ะไปแล้วเอ๊ะไปแล้ว เอ๊ะไปแล้วไปเอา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 ตุ๊กตาไปเอาตุ๊กตาไปเอาตุ๊กตา
เอาปอบไปใส่
เอาตุ๊กตามาเร็วเร็วนี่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 ไอ้ตะ
โอเค
ไอ้ตะ ตุ๊กตา
ไปก่อนจ้า
บอกให้มาเอาตุ๊กตา เหมียวใครเหมียวใครไอ้เหมียวใคร
โอเคจ้า
ไอ้เหมียว เหมียวใครเนี่ย
บ๊ายบายนะ
หู ไหนชื่ออะไร
แม่จะเอาครีมนี่แหละบ้านมีแล้วนะ
ไหนตะ
จ้า
ไหนตะ ไหนตะ
อืมจริงๆเจ๊เลยครับครับเต้น
โอ้โอ้โอ้
เอาแจกแล้วละที
ไปยังทำ
นมใคร
ทำ
ฮะ
อ่ะเต้นดิ
ดึงเด้งเด้อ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 เด้งเด้งเด้อตึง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 
โอ้กินไม่ย่อยบ่เฮิม
ตึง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 
อ่า
เฮ้ย
แค่เสร็จจุดจีนไง
มามาของใคร ของใคร
เออคือตลาด
อืมจูบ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 เหมียว จูบเหมียว เหมียวจุบ จุบจุบจุบ
มันก็สิมียนหลับผู้อิจฉากัน
จุบ จุบ อันนี้จัดการ จัดการเอ๊ จบก็
อิจฉากันก็มีอยู่หันถ้าเขาอิจฉาก็บอกเขาเอาไฟไปไปบ้านเขา
วันไหนนอกมาดาม
บางไหนเขามาด่ากัน
เปิดลำโพง
จัด
แล้ว
แน่เดี๋ยวก่อนนะ
จุบจุบ
โอ้ยมาดามอันจะลืมเอินไปขึ้นเพื่อนใหม่ด้วยค่ะ จ้า
ว้าย
เอา หันมาขายของมาเร็ว หันมาขายของ
แต่ว่ารถลง
ไป
มาเร็ว
ข้างอันรถลงมาสั่น
มาจุ๊บแมวก่อนเลยจุ๊บแมวก่อนเร็วไหนตะ
เห็นรถตู้สีขาวแต่
จุ๊บแมว
ที่งาน
จุ๊บแมว
งานระวัง
จุ๊บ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  ดึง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 เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นให้แมวดูก่อน
เป็นสมมติดูดันเถอะ
แม่เอาเงินสดอยู่บ่โอนเนี่ยล่ะ
ต้องดูดันว่าง
เอาเงินสดบ่
เออ
เมื่อไหร่จะได้
มานี่มา
สองสาม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ย เอามาทำไมแจกโชคเหรอ
แปดพัน
สาวเงินสด
อุ้ยตัว
เอา
นั่งในพ่อมบ่
ประทายย่าไปแม่มีเงินสดบอให้หลา
อืม
เอาไว้แล้วบ่บ่บ่ถึงหรอก
ก่อนแน่บัตรพลังงานไปแล้ว
ตั้ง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 
ไปเดียวไว้แค่
ตั้งตั้งปุ๊บ
สอง
ตั้งปุ๊บตั้งสูงสูง
สามพันสามพันหาพันนะ
ตั้งสูงสูง
หวีบัวมันสิใส่หลายโพด
ตั้งสูงสูง ตั้งสูงสูง
สี่ห้า
ตั้งสูงสูง
สองสามสี่ห้า
อุ้ยอ้าวตก
หก
ตกแล้วตกแล้ว
แปด หกพัน
ตกแล้ว ตกแล้วตกแล้ว
อันนี้ไปเติมน้ำมันเจ้าเป็นจ้าอันอันพอดี
ตกแล้ว ตกแล้ว เลี้ยงยังบัด
กินยังบอกน้ำเต้า
หืม
จะไปกินบุฟเฟ่ต์บ่
โอ้ยอย่าตา
เออ
โอเค
ไม่บอก
บอบอนั่งกินข้าวอิ่มแล้ว
เอาขายของบัดนี้
สวยอยู่โซ่น่ะสวย
แจกโชคหรือยังไง
มันเป็นโชว์มันเป็นโชว์คนหมดแล้วโชว์สุด
ถามนี่ได้ว่ากูลองได้หรอบ่
มีทุกยุคแบบหวานหวานแล้วมีแบบย้อนยุคย้อนยุคแล้วแล้วมาท่านสมัยแล้วก็มาโชว์ขนแล้วก็มาค่ะ
ตึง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  ตึงตึง
ถามกูได้ว่ากูลองได้หรอบ่
ลองให้มันได้เด้อแดนเซอร์เขาแล้วเหรอดินวดสี่วันชี้มาแม่นวด
มาเก็บมาไอ้ตาตา
นั่นแหละ
ไอ้ตา
ตาเหิง
โอ้ย
มาเก็บเก็บ เก็บใส่กล่อง
แต่ไทยมือใดมือหนึ่งเบิ่นบอกคือมือว่านนี่
มาเร็ว เร็ว นาริตา
จำบ่ได้
นาริตามาเก็บเก็บช่วยกัน เก็บเร็วเร็ว มาเร็ว
เก็บหรือต่อบ้านน่ะหนู
มามามานี่ไอ้ตา
เอาพนักโสดโทรมา
เดี๋ยว
มันใจบันเป็นรถละบัน โอ้ย โอ้ย อับ ไปไหน พังหมดแล้ว
มามาแมวมาแล้วเนี่ย
พังหมดแล้ว
เดิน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 จุ๊บจุ๊บแมวจุ๊บ นี่จุ๊บแล้วก็ไป พี่ที่จุ๊บหน่อยแท้ ยังหวานนี่ ฮะ
มางรถค่ะ
โอ้เป็นสั่งเอามานี่มานี่ขับรถมานี่เอาใส่เอาใส่เลยเนาะขับมาพี่บ้านนี่ ขับได้ป่ะบ้านนี่ ฮะ เออคือว่าตรงบ้านเนี่ย มานี่มาเดี๋ยวลุงบ่าวทำให้มา มานี่มาเร็วมาเดี๋ยวลุงบ่าวทำให้มา
ทางส่ง
มานี่มานี่มานี่ มานี่ เอามานี่เดี๋ยวลุงบ่าวทำให้ เดี๋ยวลุงบ่าวทำให้มันอยู่ไงนะ มันอยู่ยังไงนะ อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ อือใช่ไหม ใช่ไหมเออเก่ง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  เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวลุงบ่าวลุงบ่าวอยู่ไง อยู่ไงอยู่งี้ป่ะ อ่ะอยู่ไงอยู่ไงอ่ะอ่ะอ่ะหนูใส่ดูดิเอาหนูใส่ดูดิ ใส่ดูดิอยู่ไง ใส่ไงเอาใส่ใส่ใส่ ใส่ ใส่ดูใส่ดู อืม
อืมอืม
อืม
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 อืมอย่างนี้
เอาเพื่อนอับ
อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อือ เก่ง ยกพวกเอาขี่ขี่ขี่ขึ้นขึ้นขึ้นเลยขึ้น อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
เออรถมีแต่แปด
อ่ะลุยเลยหนาวัฒนาเข้า
อืม
อ่ะคือหันไปทางผิดก็หันไปทางคุณเออ
เอาขาขวาอีหนู
ขึ้นเอาขึ้นมาเออยังฉันตัวขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้ย
เอาเปิดเปิดนี่ เฮ้ย ฝุ่นฝุ่น
มอไซค์ยังคือนางยังสั่นมานี่มองเขาให้นั่งบ่นั่ง นั่งมองเหยียบบัดนี้
เฮ้ย อุ้ย ปิ๊ดเอ้า <laughs> คือดับ เอาไม่บ่เอาไม่บ่เปิดเปิดนี่เปิดเปิดเปิดนี่เปิดนี่เปิด เปิด อุ้ย มันคือไปแห้งแท้
เอ๊ะโชว์ โชว์เปิดแหมเอ๊ะอ้อนอ้อนอ้อนยุย
อันนั้นเพลงดนตรีเราบอก
ตา โชว์เปิดแบบว่า
เปิดเปิดเปิดนี่เปิด
เพราะว่าโชว์นั้นมันเป็นโชว์เปิดตัวฉันใช่ไหมล่ะ
เปิด
แต่ว่าโชว์เปิด หัว
บิดบิด
ต้องสิเดือดนางนั่งเพราะว่านางเล็กนางหนีขาเหยียบ เอากินคืออะไรบ้าง
นอนอยู่
พี่น้อง ข้างบอลูกคอยที่อีโอหน่อยได้นั่น พี่น้องมากินพี่ซ่อน ไม่ต้องว่าฝาก ไม่แซ่บ
นอนแบบสั่น
อืม ผมพี่ซ่อน โอเคนะคะคลิปนี้กะ ทายมาฝากพี่น้องซื้อพี่น้องเอว่านั่นเอ๋ก็มาทาแดงพี่ตาหักแค่ว่าสั่งอืมโอเคนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เปิด
แค่นั้น
เอ็ดติดด้วย
โอ้
อ่ะนั่ง นั่ง เหยียบ หนูนั่งหนูนั่งนี่ ไม่ พ่อรถ
ไปอาบน้ำลูกเตรียมตัวไปอาบน้ำมันทำแล้ว
เอาเจ้าสิมาเอาบ่
เรียน
เอานอนพูดกินเลย
เออ
อุ๊
เขาบอกเขาเห็นอย่างบอกลูก
อ่ะ ปิด ปิด อุ้ย จะทายเองบ่
มันใจร้อย
ทายเองเหรอ
เพลงพี่กันกับสีสไตล์ธรรมดาใช่ประมาณใช่ยังไม่บอก
อู้
เพลงพี่กันกับสีสไตล์ธรรมดาระหว่างเพลง
อือเชื่อ
เอาก้มล้างหน้าไป
เชื่อ
ทำไมแล้ว
เชื่อเชื่อเดินนั่งเดิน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 ตึ้ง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 
ไม่ได้เป็นเรื่องว่า เอามาต้องไป
เดินนั่งเดิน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 
อันเอ๊ะถือมาเมื่อนั้นเด็ก
ตึ้ง
จะได้อีก
หมดยัง
อย่าว่าลืมถอด
หมดยังใครหมดยกมือขึ้น
ว่าได้ว่าได้แต่ว่าหาบ่เห็น
ใครกินนมหมดยกมือขึ้น
อันน้อยบ่ได้เอามาบ่
หืม
บอกหน้าถามหาอันใหญ่บอกไง อันน้อยก็บ่ได้เอามาได้ไงมาหาบ่เห็น
ตุตะ ใครหมดยกมือขึ้น
ตาออกมาน้ำ
อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้ว
ไป ไป
อาบน้ำแล้ว
ชั่วโมง
เหม็นเหม็นตุด
ถอดรองเท้าถอดถุงเท้ากันแล้ว
เหม็นตุดอาบน้ำ อาบน้ำ
มาสรุปแล้วสิไปอยู่ใช่ไหม
เมื่อไรบ่ เมื่อไรบ่ในตะ หมดยังลูกอื
ไป
โอ้ยขาจีจี
ไปยังบอกเขาเด็ดเตรียมกันจองตัวอยู่
โอ้ถุงเท้า จุ
เธอก็ถามอย่างถามอยู่ว่าเธอเอาจังไหนบอกเธอเธอถามมาสอบก็เลยว่าเธอหลังมาลำที่หาจังไปเนาะ แล้วเราสิรอบหนึงสักวันจังไป
เอานี่ อ่ะนี่ตะ
เพราะว่าถ้าหลังวันที่ห้า
นี่
เขาสิไล่อีกทีนึงก็คือวันที่สิบสี่เลยนะ
นี่ นี่ นี่
หน้าวันเดียว
เพราะว่าอยากไล่สิบสี่กุมภาถ้าไม่ไล่อีกรอบหนึงก็คือวันวันที่อันวันที่ห้า
นี่นี่ นี่
อืม แล้วก็ภาพ
นี่
พักถึงช่วงไปฮอด
เสร็จภารกิจนะครับเนาะกะนี่แหละครับคนของกลับเลยแล้วกะ มามอบโชคให้ เอฟ ซี ที่ได้รางวัลเนาะครับเนาะ อ่าเป็น หมากแน่ท้องแน่นะครับนี่ท้องพี่น้องนี่กระเป๋าทอง <laughs> กะ กะสิจัดส่งมื้ออื่นเนาะครับเนาะผู้ใดได้รับรางวัลกะเตรียมตัวรับรางวัลเนาะครับเนาะ กะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เล่นกับบอสใหญ่นาริตะแล้วก็ได้มามอบโชคให้ เอฟ ซี กะขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะจังไดก็ไปพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ